เรานี่งง อะไรวะกิเลส คนนั้นมีธรรม มียังไงวะธรรม ไม่เข้าใจ อะไรคือกิเลสอะไรคือธรรมไม่รู้ พอมาภาวนาไปเรื่อยๆถึงถึงรู้จัก กิเลสก็คือสิ่งที่มันนอนอยู่ในใจเราที่มันซ่อนอยู่ นะราคะตัณหาภาวะตัณหาวิภวะตัณหาเนี่ยความเหนียวแน่นความทะยานอยากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกามคุณ มันติดอยู่มันออกไม่ได้นี่ นี่แหละคือกิเลส ความเห็นผิดความเข้าใจผิดความมืด ความสับสนความวิจิกิจฉา นะความลังเลสงสัยสิ่งเหล่านี้ มันซ่อนอยู่ภายในไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้จักด้วยตนเองว่าสิ่งไหนเป็นประโยชน์นั่นแหละคือคนที่รู้จักธรรม รู้จักธรรมะ อ๋อสิ่งนั้นเป็นประโยชน์สิ่งนั้นเป็นโทษเรียกว่ารู้จักธรรมฝ่ายกุศลรู้จักธรรม ฝ่ายอกุศลคือทางที่ดำเนินไปเพื่อสุคติสุขโต กับอีกหนทางหนึ่ง คือทางที่ดำเนินไปเพื่อทุกขติ นะ ทานศีลภาวนาเนี่ยสุคติสุขโต อีกทางหนึ่งก็นักเลงสุรานักเลงการพนันเที่ยวเล่นมหรสพ มันคนละทางกัน ทางแห่งศีลแห่งธรรมก็เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทละอยู่ด้วยความเป็นเลิศ อยู่ด้วยความประเสริฐ อยู่ด้วยชีวิตแบบไม่ประมาท